ZeP สามสิบหก เทพธิดาแห่งห้องหินอ่อน การทำลายความเงียบ บันไดเลื่อนไม่ทำงานในจังหวะพอดี เครื่องอ่านสคริปต์ดับลง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หัวเราะและประกาศว่านี่คือยุคทองของอเมริกา แต่เบื้องหลังเสียงปรบมือกำลังซ่อนพายุในห้องหินอ่อนที่มีผู้นำบางคนอวดอำนาจ กลับมีอีกหนึ่งเสียงที่ดังยิ่งกว่าเสียงโห่ร้อง นาตาชา ประธานาธิบดี Slovenia ลุกขึ้นยืนในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีแห่งสหประชาชาติ เธอไม่ได้พูดด้วยคำประจบสอพลอ แต่พูดด้วยน้ำเสียงแห่งการต่อต้าน เธอกล่าวโทษคณะมนตรีความมั่นคงว่า ห้าประเทศถาวร ผู้ที่ควรปกป้องสันติภาพกลับปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ถูกเพิกเฉย สิทธิมนุษยชนถูกทำลาย และด้วยสิทธิยับยั้งเพียงครั้งเดียว ความยุติธรรมก็ถูกตรึงให้นิ่งเงียบ คำพูดของเธอยิ่งตรงไปตรงมา หากโลกยอมรับความเงียบนี้เราก็ยอมรับว่าผู้ที่แข็งแกร่งกว่าย่อมถูกเสมอ เธอเรียกร้องให้ตั้งเวทีโลกเพื่ออนาคตเพื่อปลดโซ่ตรวนของสิทธิยับยั้งเพื่อบังคับให้ผู้มีอำนาจต้องรับผิดชอบ นี่ไม่ใช่การท้าทายแค่ ยู เอ็น แต่เป็นการท้าทายทั้งระบบที่นาโต้ปกป้อง เธอเตือนถึงรวันดา ถึงสเรเบนิกา ถึงกาซา เธอกล่าวว่าเราต้องหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่มีข้อแก้ตัวอีกต่อไป และในความเงียบหลังถ้อยคำเหล่านั้น คำถามยังคงก้องอยู่ ยู เอ็น จะยังคงตกเป็นตัวประกันของนาโตหรือจะเดินตามผู้นำหญิงที่กล้าทำลายความเงียบ และนี่คือ The ZirconShow กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ